อันนี้เป็นห้อง Playroom กระจกอันนี้ก็คือเป็นผู้รับเหมาของกระจกอลูมิเนียมทั้งหมดเลย แล้วก็ให้เขาทำกั้นห้องตรงนี้ไปด้วย ซึ่งงานก็คือไม่ดีมากๆเลยตอนนี้มันมันเหมือนกับฝืดแล้วก็ขบผสมกันอยู่แกว่งแบบนี้ด้วย เพราะว่ามันไม่มีรางล่างเนาะแต่พอไม่มีรางล่าง ผมไม่แน่ใจว่ามันมี fitting อะไรที่มันดีกว่านี้ไหมถ้าเกิดว่าเวลาทำไม่มีรางล่างให้มันแกว่งน้อยกว่านี้ อันนี้ก็คือร่องรอยอารยธรรมที่ <laughs> น้ำรั่วเข้าบ้านเหมือนกันเลยก็คือลืมทั้งแถบเลย ไม้แบบที่แบบไอ้หล่อเอ็นทับหลัง คือปกติเราไม่ค่อยได้ทำงานสถาปัตย์งานเพลงอะไรเพราะว่าบริษัทเราทำ interior งานเนี้ยเอ็นทับหลังสับพวกนี้ไม่ค่อยรู้ไปศึกษานี่ก็คือรู้เลยตอนนี้ก็คิดว่าจะเป็นงาน built-in ผนังตกแต่งติดไปก็หรือไม่ก็ทาสี texture จบโอเค ตอนต้นคลิปเมื่อกี้ได้บอกจะให้ดูพื้นกระเบื้องยาง เอส พี ซี ลายก้างปลาก็คือปูเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้เลย รอยต่อคือมันแบบมันจะโชว์เป็นลายก้างปลาแล้วก็น้ำซึมลงไปไม่ได้เพราะว่ามันชิดมากๆมันเป็นระบบแบบคลิกล็อกถ้าเกิดว่าคุณเอากระเบื้องที่มันเป็น pattern ลายตรงอ่ะเอามาเรียงเป็นก้างปลาได้ไหมเออถามว่าเรียงได้ไหมก็คือเรียงได้ แต่ว่าร่องตัวเมียกับตัวผู้มันจะไม่เหมือนกันมันเหมือนกันต้องตัดลิ้น แล้วก็มาวางชนแล้วก็ต้องเป็นปูแบบทากาวแทน แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยกระเบื้องที่เป็นกระเบื้องยาง เอส พี ซี ลายก้างปลาตัวลิ้นเขาจะออกแบบมาเพื่อต่อแบบก้างปลาโดยเฉพาะคุณเอาไปต่อตรงก็ต่อไม่ได้นะครับ